จะมีที่พักสักกี่ที่ที่เราสามารถนอนดู Alpaca จากปลายเตียง กินข้าวกับ Alpaca และแช่น้ำร้อนพร้อมวิวเขาสวยๆแบบนี้ ที่นี่ Chalet Al Foss Alpine Resort ฝั่งตะวันตกของเทือกเขา Dolomites เนี่ยนะครับมันมีที่พักชื่อดังที่เหล่าอินฟลูทั่วโลกเขานิยมมาพัก แป้งกับจอร์จเลือกห้องที่ชื่อว่า Alpaca Garden ครับ มันจะมีโซน private สามารถเล่นและถ่ายรูปกับน้องได้อย่างใกล้ชิด พระเอก 2 ตัวนี้ชื่อแฮปปี้กับเบอร์นาร์ด หรือถ้าให้peak ที่สุดเนี่ยคือไปซื้อแพ็กเกจ Breakfast with Alpaca ครับประมาณ 5,000 กว่าบาท รีสอร์ทเขาจะจัดโต๊ะอาหารให้ด้านหลังเป็นวิวเขา และมี Alpaca มาเดินโชว์ตัวมากินดอกไม้ที่พื้น
อร่อยตรงไหนเนี่ยน้องน่ะ
ลองกินไหม เขาให้เวลาอยู่กับน้องเต็มๆประมาณสัก 20 นาทีนะครับ พนักงานก็ใจดีช่วยถ่ายรูปให้ด้วย แต่ว่ากิจกรรมนี้เฉพาะช่วงซัมเมอร์เท่านั้น จอร์ดกับแป้งไปเดือนกรกฎาคม ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวจะกินข้าวกับน้องได้ที่คอก และที่นี่เฉพาะอายุ 16 ปีขึ้นไปถึงเข้าพักได้ แต่ถ้าใครไม่อินกับ Alpaca ที่นี่ก็มีห้องพักวิวภูเขา บ่อน้ำร้อนให้แช่ มีกิจกรรมที่สามารถจ่ายเงินเพิ่มให้ทำได้หลายอย่าง ยิ่งถ้ามาหน้าหนาวหิมะฟูๆจะสวยมาก ใครมาเที่ยว Dolomites นี่เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ห้ามพลาดครับ
น้องอวกาศน่ารักมากจริงนะคิ้วสุดๆ
ให้เสียงภาษาไทยโดยวราวิชิมณี
และแป้งเองฮู้